ดูโบชูสวัสดีค่ะ ไปเก็บลูกพลัมกันค่ะ
ถั่ว นี่ นี่นะคะ แต่ว่ามันยังไม่แก่ค่ะ เดี๋ยวเราไปหาลูกพลัมเปรี้ยวๆกินกันดีกว่าค่ะ จะเป็นแอปเปิลป่าค่ะ หนิงเจอลูกพลัมป่าแล้วนะคะ ต้นนี้ดกมากเลย เดี๋ยวจะให้ดูเข้าไปใกล้ๆเห็นไหมคะ โอ้เห็นไหมคะ เป็นพวงเลยเห็นไหม ดกมาก จะเป็นพลัมป่าสีแดงนะคะ หนิงจะให้ดูลูกที่เขาเริ่มแดง อุ้ยลูกลูกไปแล้ว <laughs> ลูกนี้ก็ได้ หนิงจะให้ดูนะคะ ลูกที่เขาเริ่มแดงแล้วนี่ อันนี้ถ้าเป็นสีแดงจัดๆเลยตอนสุกก็จะเป็นลูกสีแดงแป๊ดเลยนะคะ อันนี้เพิ่งเพิ่งแค่ดีจ้ะ เริ่มสุกค่ะ
ตามทางที่เราเดินไปนะคะ ก็จะมีต้นลูกพลัมป่านะคะ ขึ้นสองข้างทางเต็มไปหมดเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเก็บที่ต้นไหนนะคะ ต้นไหนเยอะๆก็แวะต้นนั้นแหละค่ะ ลูกพลัมป่านี่นะคะ เราสามารถนำไปแปรรูปหรือเอาไปทำอะไรทานได้หลายอย่างเลยนะคะ ถ้าเป็นสุกๆนะคะ ก็จะเอาไปทำเป็นพวกแยมลูกพลัมนะคะ ถ้าเป็นลูกดิบเปรี้ยวๆนี่ก็เอาง่ายๆเลยคือไปจิ้มกับน้ำจิ้มนะคะพริกเกลือนะคะ แล้วก็เอาไปดองไปแช่อิ่มได้นะคะ หรือจะเอาไปตำแบบตำผลไม้ก็ได้เช่นกันค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ
เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
ว่าแล้วก็อย่ารอช้านะคะ ไปเก็บลูกพลัมกันดีกว่าค่ะ
อุ๊ยร่วงไปแล้ว ช้าใช่
ได้ลูกพลัมมาเต็มตะกร้าแล้วนะคะ ก็แวะกินลูกพลัมที่ข้างลำธารสักนิดนึงบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
เอ้า มันไม่เปรี้ยวอะมันหวานอ่ะ
ขอขอบคุณทุกๆการรับชมและกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ